นี่คืออร่อยแล้วเหรอถามจริง ไปลองเตี๋ยวน้ำตกแบบซองของชอช้างมา
บอกเลยว่างง
อันนี้จะเป็นเส้นหมี่น้ำตก ตั้งหม้อรอให้เดือดและใส่เครื่องปรุงลงไป แล้วก็ต้มเส้นหมี่ประมาณ ห้า นาที เสร็จแล้วก็คือกินได้เลย texture ของเส้นหมี่มันจะมีความแปลกเล็กๆ นุ่มเหนียวแล้วเวลาเคี้ยวมันสู้ฟันมาก ตัวน้ำตกจะมีความเข้มข้น รสชาติเปรี้ยวเค็มหวานอร่อยเลย นี่ชอบนะตัวเส้นมันซับน้ำซุปได้ดี เวลากินรวมแล้วบอกได้เลยว่าเผลอแป๊บเดียวก็คือหมดจาน
อืม
ซุปมันจะมีความหอมเครื่องเทศด้วย อันนี้โคตรชอบเลย อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม อีกอันจะเป็นวุ้นเส้นอบหม้อดิน อันนี้คิดได้ยังไง
มาถึงขนาดนี้แล้วนะเนี่ยวุ้นเส้นอบหม้อดิน
อันนี้ง่ายๆเลยเอาไปเข้าไมโครเวฟประมาณ เจ็ด นาที เสร็จแล้วคือกินได้เลย อันนี้บอกได้เลยว่ากลิ่นมันหอมมากวุ้นเส้นอบหม้อดินของจริงเลยอะ
เหมือน วุ้นเส้นนี่คือเหนียวหนึบนุ่มมาก
เวลาตัวเส้นมันดูดน้ำซุปเข้าไปบอกได้เลยว่าอันนี้โคตรอร่อย หอมพริกไทยหอมซอสเค็มนัวมันกำลังดี ถ้ามีกุ้งเพิ่มนะมึงเอ้ยเป็นยำวุ้นเส้น
อีกอัน
แค่ต้มเส้นแล้วเอามาคลุกคือรสชาติมันจะจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวหวาน
จบ
คือ feel มันแบบกลมกล่อมกำลังดี เฮ้ยนี่ชอบตัววุ้นเส้นมาก มันเหนียวหนึบนุ่มรสชาติโคตรแซ่บบอกเลยไปสิบเต็มสิบเป็นความอร่อยที่แบบแปลกใหม่อยากให้ลองมาก
เปรี้ยวหวานจี๊ดจ๊าดมาก เอา
เข้าใจแล้ว